อ่า ตกจริงตกจริงอ่ะตกจริง
วากลีวากลี
ซิงจังอยู่อีซิ
วากลีวากลี
จริงเนี่ยฟ้าฉาย
เหนียฟ้าฉา ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ลี
ับแม่
วากลี
วันนี้ครึกครื้นเป็นพิเศษ
ต้อง ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้ตอนแม่นางมาอยู่นี่แม่นางอะไรแม่นางอะไรแม่นางอะไร
แม่นาง ซูฉีไถ่เฮา
อ่า
อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไร
อ่าโอเคอันนี้
อัน
อัน
ดูดีดูดี
นี้เป็นอีอาม่านะ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
อันนี้เป็นเท่าแก่น้อยบัวไหม
ถังที่เป็นถังที่ดีกว่า
หัว
เป็นขัง
หัวไม่ได้เป็นเท่าแก่นะ
เป็นอะไร
หัวเป็นนี่
เวลา
อะไรอะไร
ราศีใดในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะมีลูก
อันนั้นมันอันนั้นมันอันนั้นมันพี่ไอ้กล้องไหน
อ๋อนั่นเสนาลิงเหรอ อ๋อพี่
เฮ้ย
ปึ๊บ ผมเป็นพี่หนูแหม่มแล้วกันนะ ปึ๊บ
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์อะไรบ้างพี่หนุ่มแหม่ม
เออ
มีเกณฑ์จะท้องก่อนแต่งราศีใดคะ
ใคร
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ไม่ใช่เจลิงไม่ใช่เจลิง
ไม่ใช่สิบสองราศี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ว่าไงเลย
อ่ะ
ยูยูยู ของเป้าหนาหลายอ่ะ
อ่า
อังเป้าอ่ะอังเป้า
แปลว่า
อังเป้าแปลว่าเงินในซองไง
แปล แปลให้แปลให้คนดูก่อนว่าแปลว่าอังเปาอยู่ไหนอังเปาอังเปา
อ๋อ
อังเป้าอ่ะ
แล้วอยู่ไหน
นี่
อยู่ไหนอ่ะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยฉลองตรุษจีนนะครับจนกระทั่งอาหมวยนี่เมื่อวานบอกว่า
เออ
หน้าด้าน
ขออ่างเปาให้ทั้งทีมงานนะ
เออ
อ่า
ว่าก็เลยไป
ต้อง
เอ ที เอ็ม ไปกกอ่างไม่รู้จักอ่างเปาไม่เคยฉลองมาก่อนหรือเป็นของจริงใช่ไหม
อ่ะเป็นคงคริสอ่ะ
อ้าว
คาทอลิกหรือเป็นคาทอลิก
แล้วเป็นเอาเป็นคาทอลิก
หรือเป็นอะไร
เป็นอะไรก็ได้
เป็นฝรั่ง
หรือเป็นอะไร
ที่ได้อ่างเปา
เป็นของจริง
อ๋
อ๋อแล้วเป็น
อ
นี่ใช้โซ่
อะไร
ว่าเป็นของไทยแต่วันนี้จะเป็นของจริงเพื่อทีมงานทุกคนได้อ่างเปา
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูป่ะแล้วกูป่ะแล้วกูไม่ได้เหรอ
อะ อะไรนะ
อ่างเปากูอ่ะ
เดี๋ยวกล่องซี่นี่นี่
อ้า
ให้
เอาส้มมาเอาส้มมาเอาส้มมา
ให้ให้ให้ ให้เปิดซองก่อนว่าเท่าไหร่
แกะก่อนแกะก่อน
ปกติเราก็ไม่ได้จะเอ๊ะร้อยหนึ่งหรือเปล่า
เออ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอ้ระดับบอสไม่ใช่แน่นอนร้อยหนึ่งไม่ใช่แน่นอนร้อยหนึ่งไม่ได้
อ่ะ แกะ ดูซิว่าเท่าไหร่
อะไรอ่ะเท่าไหร่
แกะเลยคุณฟิน
ไม่ใช่ว่าซองเปล่านะใครขโมยไปเปล่า
อ่ะ
นี่
เออ
รู้ไหมว่าเมื่อวาน
รีได้เท่าไหร่รีได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้แบงค์ม่วงด้วยอ่ะ
เท่าไหร่คะ
คนละห้า
คนละ
อ๋อ
ร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
อ่าอ่า
แบงค์ม่วงแบงค์ใหม่ไง
ห้าร้อยนี่
นี่
เฮงเฮง
ถือว่า
ใคร
เฮง
ถือว่าโอเคเนาะ
ไม่มีกระเป๋าตังค์ฝากกับกิ๊บได้นะ
โอเคโอเค
อะไรนะ จากคนที่ไม่ฉลองตรุษจีนแล้วห้าร้อยนี่เยอะมากนะอ่า
นี่ คุณเมย์สบายแล้ว
ธัญญา ธัญญาแกะที่เท่าไหร่
เอ้ย
เท่ากันแหละเท่ากันนะ
แล้วเมื่อวาน ไอโฟน ที่บอกให้ใส่ซองอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีนี่งานกุ๊บกิ๊บอ่า
ก็กิฟ
ห้า
ขอบคุณครับ
อ่า
ร้อย
ก็มีความสุขกันทั่วหน้าแล้วนะครับก็ต้องขอบอก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฮะอะไร
ค่าส้มยังไม่พอเลย
อะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะยี่สิบคืออะไรอ่ะค่าส้มยังไม่พอเลยมาบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คือ
ไม่ต้องซื้อส้มให้เขา
อัวว่าหรือจะ
คือคือ คืออย่างนี้ฮะเราก็แบ่งตามรุ่นอายุนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็จะได้มาก
โอ้ยบอส
ถ้าเกิดว่าเป็นพิธีกรรุ่นเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าอะไรหรือ
ตาละตามรุ่น
ส้มที่กิ๊บซื้อมาแพงกว่าที่ให้นะ
ส้มที่ซื้อมาให้ยี่สิบบาทยังไม่ได้เลย
อะไรเนี่ย
ซื้อจากไหนเนี่ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
ก็ให้เฮงๆรวยๆไงซื้อส้มมาให้
โอ้ น่ารักจังเลย
ส้มอะไรอ่ะส้มอะไร
ไม่ได้ไม่
วันนี้อ้วกคงเงียบทั้งรายการนะคงไม่พูดอะไรเยอะนะ
แหม แหมไอ้เสือเล่นอ่ะ
แจ๊ะแจ๊ะ เท่าไหร่แจ๊คไหนบอกไม่เอาไง
เอาเอาอย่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 า
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้พวกหน้าไอ้พวกหน้าเงิน
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ได้มากกว่ายี่สิบบาทอีกไม่ยอ
หน้าเงิน
โอ้โ
ม
ธัญญาเรื่องอย่ามางกเลยไหมอีนี่นี่งกจริงๆเลยโอ้ยให้เหลียวมาไปเหอะล่ะ
ห อีนี่อีนี่หรืออีนี่
อ๋อคุงนี่งกจริงๆเอาอย่างนี้เรามีข้อแลกเปลี่ยน
ออกคุงนี่นะ ว่าครับ
คุณผู้ชมจำได้เมื่อวานนะตอนที่กิ๊ฟบอกว่าขออั่งเปาเนี่ยเราบอกว่าถ้าเกิดว่าว่าให้อั่งเปาหรือทั้งสตูดิโอ
อ่า
คุณจะต้องทำอะไร
ใส่ชุกนองมาทำงานในวันพรุ่งนี้
อ่าคุณคนเดียวหรือทั้งสตูดิโอ
ทั้งสตูดิโอเลยโอ
พวกเองพองไหม เอาใหม่พองไหม กล้องจับไม่ทันพองไหมโอเคพร้อมแล้ว
โอ้โหนี่ได้ห้าร้อยนี่ยอมทำทุกอย่างเลยนะ ไม่มีใครเห็นแก่เงินเลยค่ะเงิน
เออ
เออ
ซื้อเราไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณผู้ชมนะครับที่ดูอยู่ที่ทางบ้านก็ใส่ชุดนอนดูรายการเราด้วย
ใช
ครับผม
แล้วต้องขอบอกว่าต้องเตือนนิดนึงเพราะว่าชุดธัญญาเวลามาจากบ้านชุดนอนเนี่ยป้ามากนะฮะ
่ เฮ้ย
ป้ามาก
เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้จะเซ็กซี่เลย
เอาเอาชุดปกติที่คุณใส่นะครับแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่
พรุ่งนี้ขอบอกว่าแขกรับเชิญเราที่มาพรุ่งนี้จะเป็นใครมาจากไหนก็ต้องใส่ชุดนอน
ใส่ชุดนอนอยู่
จริงเหรอ
ฝากเอ้า
เลิศ
แขกต้องใส่ด้วย
จะให้เราใส่เอ้าจะให้เราใส่กันเองเหรอ
โอ้โหดีอย่างนี้ดีเลยฮะดีเลยสุดยอด
เลิศเลิศ เดี๋ยวมาเราอย่าอย่าอย่าพลาดเลยพวกนี้
ทีมงานคุยกับแขกด้วยแล้วกันถ้าไม่มีก็หาให้เขานะครับ
อ่า อ่า
พรุ่งนี้นายกมาเหรอหรือว่าอะไร
โอเค
เอาเอาสไปเดอร์แมนก็ใส่ชุดนอนมา
ไม่สไปเดอร์แมนแบบม่วงม่วง
เดี๋ยวเวอร์ชันไหน
ทุกประเด็นของทุกวันที่ฮอตที่แซ่บที่มันที่สุด ต้องขอบอกเลยว่าคลิปเด็ดๆ อยู่ที่นี่ช่องของเราครับ ทาง Woody Talk Channel อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ ไม่ใช่แค่ดูคลิปอย่างเดียว ต้องกด subscribe ด้วยครับ คุณจะได้มีโอกาสรับฟีดของคลิปเราทั้งหมดตลอดทั้งวัน กดเลย